สวัสดีค่ะรุจิรานันโทค่ะ
สวัสดีครับ นพลศรีนนท์สดครับ
ค่ะและวันนี้นะคะเรานำท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาอยู่ในงาน PROPAK ASIA 2022 ค่ะและตอนนี้เราอยู่ที่ฮ100 นะคะบูธ AT 53 นะคะกับบริษัท PLD Solution นะคะ ค่ะ สำหรับในงานวันนี้นะคะ PLD Solution นะคะนำในส่วนของเครื่องนะคะบรรจุนะคะมาจัดแสดงสินค้าในวันนี้ค่ะค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณประหยัดมีสังนะคะกรรมการผู้จัดการค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ สอบถามคุณประหยัดนิดนึงค่ะว่าวันนี้ มีในส่วนของการนำเสนอในส่วนของการที่จะมีแผนรับรอง ที่เราเจอโควิดมา 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะว่าเราได้นำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าเครื่องจักรไหมคะ
ครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราถือว่าเราช็อกกับเหตุการณ์โควิดนะครับก็
ค่ะ
โดยส่วนตัวเนี่ยก็ผลประกอบการก็บอกตรงๆนะครับก็คือลดลงมาเหมือนกันนะครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่เนื่องจากว่าลูกค้าของเราเนี่ยก็เขาก็ประสบ อะไรครับปัญหาเหมือนเรา
ปัญหาเหมือนกัน
เจอปัญหา
ค่ะ
ปัญหาเหมือนเราเหมือนกัน
เดียวกัน
ค่ะ
ทีนี้ ในส่วนที่เรานำเสนอเครื่องจักรให้กับลูกค้าของเราเนี่ยครับมันเป็นระบบ automation นะครับซึ่งใช้แทนแรงงานคนนะครับซึ่งเราทราบดีเลยว่าช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนเนี่ย มีปัญหา นะครับก็คือว่า
ค่ะ
ขาดแคลนแรงงานใช่นะครับ
ขาดแคลนแรงงานด้วยหนึ่งสองก็คือในส่วนของโรคติดต่อ
ใช่ครับทีนี้เนี่ยในส่วนของที่เป็นระบบ
ค่ะ
automation เนี่ย
ค่ะ
เราก็นำเสนอให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นส่วนที่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็คือ ยังสามารถที่จะทำงานได้เหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องใช้คนครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นในส่วนของการตอบโจทย์ในส่วนของความเร็วในการขนส่งผลิตภัณฑ์ไปยังลูกค้าแล้วก็ตอบโจทย์ในส่วนของ
ครับ
เทคโนโลยีอัตโนมัติใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ และในงานปีนี้เองครับผมทาง PLD Solution นะครับมีไฮไลท์นวัตกรรมนะครับหรือโปรโมชั่นพิเศษอะไรมาให้กับลูกค้าเองก็ดีนะครับหรือว่าผู้ร่วมงานแล้วก็ผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
โอเคครับคือที่เราสินค้าของเราหรือว่า service ของเราเนี่ยคือระบบ Material Handling System นะครับซึ่งเราก็จะเป็นตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าในส่วนที่เป็นโรงงานอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โรงงานเบเกอรี่นะครับโรงงาน
ครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับประมาณนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
เมื่อเราใช้ระบบ automation เนี่ย
ครับ
หนึ่งก็คือในเรื่องของการ contamination
ค่ะ
ครับสองเนี่ยในเรื่องของความเที่ยงตรงนะครับสามเนี่ยในเรื่องของการ
ค่ะ
ลดการใช้แรงงานคน
ค่ะ
นะครับที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีในส่วนที่เป็นเครื่องจักรเล็กๆอย่างเช่นพวก ระบบ semi automation เกี่ยวกับเครื่อง
อืม
packing
ครับ
นะครับที่
ค่ะ
ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะประหยัดเวลาในการทำงานนะครับและก็มีการ ชั่งน้ำหนักนะครับของตัว raw material เนี่ยได้
ไปในตัวเลยใช่ไหมคะ
เที่ยงตรงมากขึ้นครับ
อืมครับ
ครับก็สำหรับโปรโมชั่นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าในงานเนี้ยเราก็มี ราคาพิเศษนะครับที่
อืม
ช่วยดึงดูดใจให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจแล้วก็ ง่ายในการพิจารณาสำหรับการซื้อเครื่องจักรนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า
ไม่ว่าจะเป็นการขยายใช่ไหมคะขยายกิจการ
ใช่ ครับถ้าเกิดว่าลูกค้า ท่านใดนะครับสนใจนะครับรบกวนเชิญมาที่บูธของเราได้ครับผม
ค่ะ
ครับเรียกว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับผม นะครับหากท่านลูกค้านะครับหรือว่าผู้สนใจท่านใดนะครับมีความสนใจนะครับอย่าพลาดนะครับโปรโมชั่นนี้มีให้ในงานนี้นะครับผมนะครับที่บูธ
ครับผม
50 AT 53 ฮ100นะครับผม
ครับ
ค่ะและถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะมาร่วมงาน ProPack ในปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นมาในส่วนของ PLD Solution แล้วนะคะก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมบูธของทาง SMC นะคะฮ99 บูธ AM21 ค่ะแล้วเจอกันค่ะ
แล้วพบกันครับ